ทำหญ้าแพรกแบบง่ายค่ะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวอ่อนสองเส้นนะคะ เส้นหนึ่งเราจะตัดให้มีความยาวห้าเซนติเมตรจำนวนห้าอันค่ะ อีกเส้นหนึ่งเราจะวัดให้ยาวจากไม้ขึ้นไปห้าเซนแล้วก็ติดด้วยกาวเลยค่ะ จากนั้นนำส่วนที่เหลือนะคะ มาพันเข้ากับไม้แบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆใส่เส้นที่เราตัดไว้ห้าเซนติเมตรนะคะ ใส่ให้มีความยาวลดหลั่นลงมาแบบนี้ค่ะ ใส่ให้ต่ำลงมาแบบนี้ค่ะที่ด้านขวา แล้วก็พันให้แน่นเลย เส้นที่สองค่ะ ใส่ที่ด้านซ้าย แล้วเราพันให้แน่นเลยนะคะ ค่อยๆพันให้ต่ำลงมาเรื่อยๆ ใส่จนครบค่ะ ด้านล่างสุดเราก็ใช้ปืนกาวยิงนะคะ ให้ติดกับไม้แน่นค่ะ จะได้ไม่หลุด แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นำไปแต่งกรวยดอกไม้ไหว้ครูได้เลยค่ะ เราจะทำ สองถึงสาม อันนะคะ ใส่ในกรวยดอกไม้ไหว้ครูค่ะ